สวัสดีจ้าทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาดูว่ามีตัวอะไรบ้าง คลิปของเราเนี่ยอีกัวน่า โอ้ยเจ้าก็อตซิลล่าเจ้า crocodile เจ้าไดโนเสาร์ และเจ้า ไดโนเสาร์เหมือนกันไดโนเสาร์กินเนื้อและตามด้วย ทหารพราน โอเค เรามา เปิดดู ว้าว โอ้โห สู้เขาหรือเปล่าโอ้ ตัวนี้หลุดไปแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ เชีย และตามด้วย crocodile ของเรา โอ้โห ไดโนเสาร์หางขาด โอเคนะทุกคน เราลากันไปก่อนนะคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย